ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສຸຂູທຸກຄົນ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Bao souk indy ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເປີດຄລິບຢູ່ໜ້າຮ້ານສາວປີໃໝ່ເນາະ ຊິອອກໄປນອກພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຂ່າວວ່າອັນນັ້ນ ໝູ່ໝູ່ອ່າຫ້າງໆເห็นเนาะ เปิดร้านตำส้มใหม่ก็ได้ว่า ชวนทีมงานว่าออกไปกินเนาะก็เลยว่าจะไปอุดหนุนเลย แล้วเช้านี่สิไปหาบ่าวทางไหนเนาะบางเรื่องนี่บ่ได้กดสับ
ไปหาไอ้ซอย ไอ้ซอยนัดกินตำ
ไผไอ้สอย
ตื่นอยู่กับปุ๊ก
<laughs>
สบายดีพี่น้อง กูโทษกูพาเจ้าไปคอหอมตื่นเสือทำไงเฮ้ย สมมันเอกว่ะ
โอ้เพิ่นแต่มีแพทย์นี่งามเว้ยแต่งตัวงามเว้ยใส่หั่นโอ้
แกป่ะอยู่ว่าเสือฮะ แก
<laughs> เดือไหมวะนี่
บ่นาเสือปีศาจ
จังนั้นก็เป็นขี้เป็ดนะฮะ
โอ๊ยให้เกิดเป็นความเจ้ายู่ตัวนี้ มองกันแล้วถาเทว
ซี พี เนี่ยเมืองจะเอื้ออันนี้เป็นบ้าบ่
นี่ก็เป็นคนเอามาตะวันนอดในเนาะไอ้สุกเนาะ
บ่น่า
มึงตาตูบซะ เจ้าหูว่าว่าเมื่อคืนนี่เจ็บเบิดปอดคอย
เป็นหยัง
หัว
หัวหลายฮะ
เออ
ดินอีกแล้วมื้อแลง
หัวอะไร
มื้อแลงขึ้นสุดท้ายบ่
อืมแรงขึ้นสุดท้ายไอ้สายก็มาหอนมือนี้นางกินเลี้ยงขวบปอง
โอ้ยกินน้ำหน่อยติ
เอาข่อยยังบ่ได้กินจะเสียเออจะจังได
ลบกันลบกันลบรถกัน
มามามา อะไรอะไรซุปไปดึงเขาได้สิ
ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่
ทำความดีได้จ้อง
<laughs> ก็
ฮะสิถือ
ก็กำลังว่าสิทำความดี อ๋อมาทำก็ได้นี่ มามื้อนี้บ่ โอ้ยไทยกรุงเทพก็มาหลินนะนี่ มาหลินสงกรานต์ลาวดิพี่น้องปีนี้ มันคือว่าไปก่อน
ไปก่อน
เออ เยี่ยมนี่ <laughs> สองเหนือน้องเพิ่น รถกูมันป่วย ว่านี่สิฮอดฝนอยู่บ่ได้เนาะ ฝนตกก็แบบนี้บ่จัก โอ้ดินซะ ไอ้พวกนี้คือบ่จ่าย
ไม่จ่ายจ่าย
กูก็ไว้ซ้ำต้องกรุงผู้ใดอาเอ้ย มันบ่มีใบน้อยเนาะส่วนนี้ใบซ้ำต้องกรุงผู้นี้
นี่น้อยออกไปก่อนเราแล้วบ่
เออไปก็บอกสุกมันออกไปในห้องต่อ
เออ
ไปใช้ ก็อะไร
ได้เลย
แน่แล้วสิแถมหนึ่งแล้วอะไรเลย
แล้วมาบอกไปเด้ออีกแล้ววะ
คนสี่คนก็มีหาคนก็แถมเลยเนาะ
ของข่อยเก่งเก่ง
โอ้ย
เออ
บักหน้าเลยเนาะบักแบบ
คันมีหกเด้สัตว์
ใส่บนใต้บักหน้า
แถมสองบ่
ไอ้เบิ่งตัว
ใส่ใต้จอกหนึ่งใช้ใส่บักหน้า
ไปไปใส่บักหน้าไม่ได้
ได้ค่ะ สมบูรณ์ต้องได้
เออสมโตเต็มโต
อากาศร้อนร้ายพี่น้องน้ำอ้อยน้ำอ้อยขายดี
เป็นบ้าบ่
จะนี้ตาหัวกดไปฟัน
ไม่ได้บอกจะจ้า
เอ้า มึงเล่าเอง
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกูจะไปเอาแล้วพื้นกูไปจ่ายแล้วไหม
ว่าหยอกโซ่
เอ้า
หายมึงหยอก
เปลือกอ้อยตีปากกูเลย
เดี๋ยวจะเป็นยังเนาะคือสิกอแค่สิพันจะสู้
เมื่อไหนเงินในบัญชีกูยืมเพื่อนกูได้หนีเต้าแสนหนึ่ง
บอกแล้วว่ามีเงินจะเอาไปซื้อข้าวซื้อยังใบได้
เออ
เด็ดกินแน่
โอ้กูลิ้นกินจนเมื่อยนะฮะมึงไงกูซื้อแน่
เขาจะไปซื้อข้าวกระดันตุนไว้ เป็นร้อยบาทเลยเนาะ
ร้อยบาทเป็นกิโลเลยให้กันเลย แต่เอาไว้ตีหยัดกับไป
พอดีแปลกว่าคือโทรศัพท์เนี่ยว่างงานเนอะ แม่ก็ตั้งอ่อนแกโทรศัพท์โทรศัพท์
มาเป็นประมาณจะมือจะหัวแล้วเนาะหล่ะเนาะ
แปลดังแซ่บ ดังแห่งสิแปลเขาคือ
เดี๋ยวมึงเนี่ยเอ๋ยนี่เนาะเอ๋ยนี่เราเห็นการอยู่ที่นะ
ดูไปหาหลินหวยหลินยังไปก็ได้ถ่ายคลิป
เออไป
งานเนี่ยเออไปตีปะ
ไปดินใจ
บ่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 
ไปดินนั่นนั่น น่าทึ่นบ่ เอากระส่วนบางที่น้อยไปเลยนี่ไปตอนนี้เลยเขากินง่ายเลย
บ่กูเป็นตัวมึงอ่ะบ่แต่งตัวมึงอ่ะบ่ไปหา
ก็ฮีเด้ก็ไปดินเนาะ
ป้า สภาพกูเฮงคือตื่นแต่นอนกูก็ยังออกมาเลย
ก็ไปดิน
สนใจอีหยัง
บ่มีผู้บ่าวแนมสู้หรอก
บ้านผู้บ่าวเลยไอ้ผู้บ่าวที่หัน
มันบ่มานดอกอายังกลางเว้นแสกๆเขาป่าเขาดงก็ยาก
อืม คนสิงามนุ่งส่งแน่อะไรเขาก็มา
บ้านแฟนเก่าปุ๊บ โอ้ดีใจที่ได้เดินเข้ามา
<laughs>
เด็กอายุเยอะ
ใบว่าแหละ
บ่นะข่อยน่ะไอ้ชายเรามาเรากินเบียร์สิเห็ดลาบสีให้เรา ต้องให้บอกว่าอย่ามาฟัง
เอิ้นกูในอยติ
เออไปกินกินน้ำกัน
ไอ้ซ้ายไอ้ซ้ายไอ้ซุกแล้วว่าแล้วอยากไอ้หั่นแต่กะตีเอิ้นแล้วแนวสิ <laughs> ช่วงนี้กูสิไปหาเลาะตูดเขาเบิ่ง
คันข่อยกินน้ำดาวข่อยก็สิเอิดจะอยู่เนาะ
มึงกะตีไปนั่งกินมึงกูกะสิกูกะสิย่างไปดินเพื่อนกันไอ้ซุกมาเลิกกินเบียร์บัดนี้กูกะสินั่งยาวเลยบัดนี้
กินไปฮะ ปอไปอยู่หัน สายเจอ
ชิดกูคนอ่ะสิบห้าสิบห้าสิบห้า
เออจืออยู่ดอกโอ้แล้วซื้ออันนั้นแล้วซื้อสีนมากว่ามีคนด่าเดี๋ยวเราเห็ดจะกินเบียร์กันหรือเปล่าเราบอกว่าสู้สิไปมึงสิไปอีหยังอีกได้
เอามาเอามากูจะละกินอยู่
สำนีว่าชีวิต
เออ
แฟนมีแสดงงานสองวันค่ะ
อยากดงส่วนนี้บ่ได้ใส่มักหน้า
เออของข่อยตัวนี้
คนเอียงกินต่างหมูเสิร์ฟหน้า
คนรอ
ต้องแสดงใส่สมๆบ่ปาดใส่เอาน้ำเนาะอย่ามันสมบ่แห้ง
อืม
ของข่อยพี่ข่อยมากหอมหอมหมักนาว
อืม
เอาเปลือกลงน้ำก็ได้
หน้ามันโดดหมากหนึ่งอืม
เออเอาตัวนี้
อืมข่อยมากเอาเปลือกลงน้ำแห้งฝัก
ใส่ให้มันจักห้าหมากนี่
เอาในลงน้ำแห้งนัว กีดังก็มันเก่งหัว
ใช้จอกยาตัวนั้นบ่
แม่นตัวนี้มีมีมักหน้าลาย
สิแก้ขี้ดังใส่เบิ่งจอกยานี่
อึ๊ะ
มันก็ดีปีน่ะ
อีหยังไปหยัง
หมุดครบ
แล้วมาไพ่สอด
น้ำอ้อยเย็นๆสดชื่น
บ้านเฮาอิหยังก็บ่มีขายเนาะ
เปิดที่ซุกที่จะคน
เบิดค่าครัวสาวพันถิ่มไปซื่อๆ
ไอชุก
มาแต่ดินมาละ
ก็แต่ว่าเนาะก็เนาะไอชุกจะ
พอสิ มันก็บ้า
มันกินน้ำเย็น
เฮ็ดอันนั้นจิไอชุก
หึ
เฮ็ดโรงงานน้ำแข็ง
โอ้ยลุกสับ
รู้แต่ความว่าสิกินเองมันเบิด
คนซื้อบ่หลาย บ่มันคนซื้อบ่หลายบ่คือแต่นอกนอกไปเลาะ
อื มสดชื่นนี่ดิ
ส่งหานั่นหานี่
พวกไอเตี่ยคัก
เป็นหยัง
แพงกับบ่ทันหอด
สดชื่น
บ่ทันหอดปีใหม่ขึ้นตั้งแต่สามสี่มื้อแล้วได้
เท่าไหร่
ตะกี้สอบซ่ากับขึ้นสหาขยันปีใหม่ขยันสอบสามสิบปลายมาจากสนใจดอก
<laughs>
ไป
ปกติย่างปีใหม่สี่หามื้อเนี่ย
เขาก็เขาก็ขึ้นใส่อันนี้เนาะ
เออ ทุกปีหันยังประมาณสองสามมื้อจะขึ้นปีนี้ขึ้นแต่วันที่หนึ่งอยู่นะ
ฉลาดเด้ ว่าเห็นมันฮ้อนเด้จำเป็นแน่เนาะ ยามมันฮ้อน หลายคนก็ซื้ออันนี้โอ้ขายแพงก็มีคนซื้อคือเก่า
แหละตำทะเลเอาเฮ็ดเนาะ
จักตำมาหน่อย
ตำยัง
ตำทะเลก็ตำหยัง
อุ้ย ตำทะเลก็ตำหนึ่ง
ตำโดน
โอ้ยยัง เด้อ
มึงก็บ่กิน
ผมก็บ่ได้กินบ่มีหา
ตำตำทะเลมันมีตำหยังแน่ล่ะดิ
ตำตอนตำทะเลตำตีนไก่ตำซุป ตำกุ้งสด
เอ้ย ทะเลกับตำกุ้งสด
ตำทะเลตำกุ้งสด มาล่อหายไป ตำทะเลลวกลวกลวกซุปลวกทะเลลวก
ไป
จะจะสิเอาผักซุปหรือเอาผักดิบ
ดี แม่มากดีกูจะกินอันนั้นกูบอกว่าตอนทะเลลวกซุปแบบกุ้งแบบยังมันใส่ ว่าไปกองมาจ่อบ่
เอื้อย
ตำดิบเออตำดิบ
ไม่ใช่
แต่ว่าผักซุปเออผักดิบโอ้ย
เออแต่ว่าผักดิบ
เส้นแก้วกับกุ้งยังหั่นนะเออ
ลวกอะไรกู
มีเอาสองอย่างเนาะ
อืม
เออตำกุ้งสด
เอาสองอย่างก่อนเนาะ
เอาเพชรอยู่
ทอดลูกซีนข้าวผัดกับมี
เดี๋ยวถอดลูกชิ้นน้ำมันนั่นก็ได้
อาหารมันสุกดีมันก็เกิดเป็นเนื้อเบิด
อย่างว่าถ้าก็เปิดมือตับอีทได้นี่เนาะ
อืมมาเปิดหาเลย
มา มาแหกมาน
มาแหงมา
มาแหกงานให้
ลูกค้าได้อยู่สั่ง
ได้
ได้เลยเนาะ
มันบอกเขาคิดหอดตาม
หาใหม่
แต่ละแต่ละมือหัน
ซีมือจ้ะ
หน้าก็สิเมื่อมันพุ่นเลย
อยากสิใจหากับพี่หา
คิดหาอาหารบ่เห็นเนาะ
ว่าอีกิ่งนั่นสิมีหมู่บ่ล่ะ
คิดว่าซาลารีมีธุรกิจใหม่แล้วแล้ว
ปะ ที่นี่มีคนจะอ้วน
นั่งอยู่ไหนไปนั่งอยู่นอกบ่มานั่งเบื่อ เออมีกัน
เพื่อเอาอีกที่ทางนั้นหมด ได้อยู่ได้อยู่กูเป็นคนดี
เราอะ
ชีวิตชีวิต แต่เก่าสิไปนั่งพัดพะดมพัดพะดอก
เอาแบบ
แบบ
ไปไหนบ่
แบบอันนั้น
เอออยู่ในมันมีพัดลม ไปไปไป
คุณไก่ซุป
อ่ามันก็ซ้ำกันนั่นแหละสู
มันบ่มีหัดดอกก็ดีอีน้องค่ะมันมีดอกก็ดีเลย
ก็ถือว่าซ้ำกันเหรอ ตัวข้างนอกดีก่อน ดูไหมอากาศมันต่างกันเลย
เออ ไปหาบ่อนนั่งก่อนพี่น้องเอ้ย
อันนี้เหรอ
ล้างสงกรานต์ขึ้นไปใหม่บ่หมด ล้างสงกรานต์ขึ้นไปใหม่บ่
ตั้งไงตั้งไง อืมนั่งนั่ง
ตอนนี้ก็มาเนาะจานหนึ่งอย่าเฝ้ากินเด้อสู
ว่ามันซิมกันลูกสิเวิร์ดจาน
<laughs> ว่าปุกกับบ่าวน้อยก็มาเนาะเพิ่นมาแต่ไสพวกนี้ พากันมาแต่ไส
ต่อไปจ้า
โอ้อ้ายน้อย ว่าสิพากันไปหลิ้นน้ำคลองนี่ไปบ่สู ไปโลดตีบ
ไปบอลจะไป ไปวันนี้ ไปสูไป
ไปซ้าย
ไปหลิ้นน้ำคลอง ไปเนาะ ไปเนาะตีบเนาะ
เออเออเออ
เออสู้กับไปหาถ่ายคลิป
ของอีอาคือจางบ่ของเขาคือยังเป็นสี
ใส่ลูกหน้าอะไร
ว่ามันดูดมันดูดเบิดก่อนหมู่เด้
มันเดือดแต่น้ำแข็งแข็งเปื่อยได้เห็นสัตว์
อืม
เด็กมากเลยจันนะ
เย่มาแล้ว
แห่อีอา
แม่นซะบ่ ยังอืม
ตัว
วันนี้มาจะทำการแห่งปี
จะก็สั่งอันนี้แล้วอีกก็แม่ยางมาสั่งกันเสียวันนี้อีกก็ได้
ไผหามึงจักเขาบ่
หมู่กูเฮียนของกันกูสอง
เออ
หมู่มึง
กูงง
มึงคือบ่ได้เว้าบ่ได้ถามเขา
เอากระเบ้าแต่ว่า
บ่ถามเปรตน้อยเดียว
เอากระทำสำคัญกูสถามสำคัญสมัยสิมีเอียงเบากัน
คนคนคนผู้เคยเห็นในเสือคนแถวไหน
ว่าคันหมู่รู้จักกันก็ถามหากันอู้
กระทำแต่ว่าเขามา
แซ่บเนาะน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะ
เขามาแตะไทยเรื่องคนไหนกูใส่สีใส่ทางไปได้
มื้อนี้มาอุดหนุนหมู่พี่น้อง เพิ่นเปิดร้าน
สิ กินแล้วกินเอาสิเบิร์ด
ร้านแคมทางแคมถนนเลยเนาะ ถนนเลขที่สิบสาม
อร่อย
อากาศก็พอนั่งอยู่เนาะมันก็บ่ร้อนปานใดเนาะ
มันไปสั่ง เออก็เออ
แต่กี้ บ่อนนี้เขาขายเขาเฮ็ดร้านมินิมาร์ทพี่น้องร้านนี้ แต่แบบว่ามันเจ๊งหั้นนะมันบ่มีคนมาซื้อเขาก็เลยปิดไปแต่โดนน่ะ บัดนี้หมู่น่าจะมาเช่าเดี๋ยวสิลองถามเขาบัดเขามาซื้อ น่าจะมาเช่าแล้วก็เปิดร้านขายนะ เดี๋ยวจั่งสิถาม ยามหนาวเนาะเหมาะสมเนาะมากินเนาะ ครับ ตอนนี้มันยังแบบร้อนอยู่พี่น้อง ยามฝนก็กินได้สบายเนาะ ฝนก็สบายนี่ฝนนี่ มาแล
ดีดี้ดี
วมาเศร้าเขาบ่เฮ้ย
มาเจ้า
มาเศร้าเขาจะอยู่
สะดวกสบายขึ้น
นี่แหละเออคักอยู่ยามฝนก็กินได้ยามใดก็กินได้
เออ
สบาย <laughs> ตะกี้เพิ่นเปิดอยู่หัวหน้าพี่น้องอยู่หน้าเพิ่น อยู่เพื่อนเพิ่น เพิ่นมาเปิดอยู่แคมทาง
อร่อยจังเลย
เสียบผักอีนี่พี่น้อง
กินกินสู้กิน
ตบมือลุยลุยลุย
อย่าฝ่าไว้อย่าฝ่าไว้
อย่าผ่าอะไรเป็นมือเดียวอย่าผ่าอะไร เอาของพี่เมื่อกี้นะ อู้กูว่าจะเอาคำหน่อยๆจะได้มาติดกันมาอาหารวันนี้
ว้าอีน่า
มันติดกันว่า
อืม
หมานกับหมานหรือกู
แซ่บไหม ก็แหลกต้องสามเนาะ
วันนี้มาเดิน อืมแค่ก็ชอบคนจะมาหาเห็นตอนตีนไก่
อืม ไปแม่ไปเอาตีนไก่แล้วมา
เสียงคักๆเลยนะพวกนี้
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
พวกนี้มันมาอีหยังวะ
กูได้กินบ่ได้จำบ่
อืม
อืม
สั่งอีกจานหนึ่งไปนะ
มาสั่ง สั่งเนี่ยมันบ่เบิดคนจะหา
จานเดียวนี่
ไปสั่งสอง
ตามจอง
ฝากเอา
จะมี
เพชรเนาะเพชรจะบอก
อืม
โอเคพอดี
ว่าเป็นไรพอดีนะ
แอบอัดยืดจาน
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องรสชาติมันหอมปลาแดกนัวเนาะ
เริ่มพี่น้อง
กินแล้วพากันไปดินน่ะ อยู่บ้านนี่ยังวะแกงหวดบ่
กินเดี๋ยวตอนน้ำเสียบานตัวเองเป็นยัง
เฮาก็บ่ได้ไปล่องแพแต่โดนน่ะเนาะ มันฮ้อนเด้
อยู่แกงหวด
อืมอีหยังเอาแต่ตอน
เอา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 เกี่ยวขึ้น
อีอันนี้
มันได้มา
อีพีอาร์
แฟนเจ๊ว่าเรียกมาก็เห็นเบิด
เอาคือว่าเราเอานั่นมาโอ้เราเอาน้ำแข็งมาใส่เออ
ให้มันเย็นแล้วนะ
สั่งแล้วไหม เอาเรื่องไอนะ
เอาตามยังอีกเราสั่งแล้วไหม
เอาตามยัง ตำตำปิ้งไก่ก็ตำอันนี้เดี๋ยวนี้
เขาสั่งตำตีนไก่ไปเลย
ตามมานี่
เอาตำทะเลลวก
เอาตำเอ่อตำทะเลรวมไปเลย
เอาเผ็ดๆเอาเผ็ดๆเลยนะอ่ะตัวนี้บ่เผ็ดปานใด
เป็ดจนแซ่บ
เอาให้มันขยำเนาะ
แซ่บเนาะ อืม มันหยาดกันนะ
ตำหมู่บ้านจะกินหมูกินนั่น เหือก็เหือ
มาบ้านในห้องนะเด้เนาะอ่า จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
แซ่บ
<laughs> สู้อึดหิวตายอยากมาแต่ไส
มาตะบันจังได
ขาจาน
ถ้าติดก็อดเอาเด้อจังเลย
ว้าวสุดสองมาแล้วจ้า อันนี้
ยังไปถอก็กิน
อันนี้ตำตีนไก่
เจ็บบ่
ระวังนะ
ระวังเด้อ
อันนี้ตำตีนตำแบบนั้นนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ยังตำหยังอีกเราสั่งสามเนาะตำทะเลยังตำทะเลอีกอันหนึ่งพอดีพี่น้องสามจาน
อืม
แต่แป๊บสิ
อืมว่าจะเห็นไหน
อืม
อืม
อืมอืมเนาะ
ไอ้หัวข้ออะหูแหกกล้องกินได้อะ
อ่ะอีตีบก็เต็มเลยเดี๋ยว
บักอันไม่ได้เอา
นั่นหมอ
อีดีก็ไม่ได้เอา
เฮ้ย
ก็คือโผล่ที่อาที่ลวกปากมั้งฮะอืม
นี่นอกตามถึงไปเอ่ยกูซ้ำสีขาวโคตรเติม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 เขา
เกิดจนเมื่อยอ่าอ่า
อืม
บอกบอกกัดยังเลยเด้อขึ้นไปเท่าเฮือนเลย
กูนอนกูไม่ได้ยิน
แม่นบ่
ขอเขากระตูนก็ทางก็สาง
กูว่ามันอย่างนี้อยู่มันบ่อยากขาม
บ่ได้ยิน
อืม
บ่อยากฟังใจคนนอนดับ
อืม
ไปนอนดับกูบ่ได้เมื่อยกูเมื่อยยังไอ้สุก
กูโทษว่ายังไงก็บ่เคยทำ
ปิดออก
อืมนี่ตอนนี้โทษเจ็ดอยู่แบบผู้บ่าวโทรมากินสมอยู่กับอันนี้
อืมโมเมนพยายามว่าน้าสาวขอย
บุย
เว้ย
บุย
เว้ย
แต่บ่ได้
น้องผู้บ่าวกระต่ายน้องหมู่กระต่ายนะครับมันผู้บ่าวโทรมานั่งอยู่ข้างล่างกันนี้
ว่าโทรมาให้นอนสามโมงก็สิมาหับบ่
มาโทษ
ยามสิตายผู้บ่าวบ่ได้ซอยเด้อมีแต่หมู่เด้อซอยเด้ออืมมื้อน่ะเอื้อยยุ้ยออกลูกโทรหาอียาอียาบ่รับแม่นบ่เขาว่าเขาโทรหามึง
เออเออ
สี่สาย
อืมคนจนสิตาย
คนตายตายแล้ว
อะ
คอยรับกูหับจะไหนมันมาได้ยิน
ทำได้ไงบ่ล่ะ
นอนดีดีอ่ะ
จานที่สามสูจานที่สามอียากินต้อนนี่นะ
ก็ได้อีอ่ะ
อ่า
กินตอนกุ้งตัวเดียว
มันอยู่ผ่า เฮ็ดได้
กูฝากหนีมันก็จุงมือมาใส่อยู่นะ
อืม ยากลัวมันอิ่มอ่ะมันกินตอนไปเท่าไหร่เนาะ
กูกินกุ้งตอนเดียวซ้ำก็อีตี
อ่ะบอกคนหนึ่งหนึ่งว่ะคือว่าตูดอันนี้
บอมึงเสียอีดี
เหลือตอนมันสิเบิดอยู่นำมันเนาะ
เบื่อมากคนเดียวปกติผมไม่ถือว่าเอิญกูอีกว่ะไม่จะไหนเนี่ยเออจังสิเนาะได้เลย
ได้อันแล้ว
ได้
กูจะเสือแต่มันน้อยใจตูดเลย
เออ
พี่บ้องเอาไปแต่งใหม่เมื่อลงติ๊กต็อก
เอ้า ไปว่านี่เขายังบอกอยู่มันบ่ซ้ายตูด
มาหน่อยๆทีที่บ้องเอาลงใหม่ติ๊กต็อก
บ่ผิดไปแล้ว
คนเบิ่งดูหน่อย
แสนหนึ่งแสนปลาย
อืม
ตรงนี้แต่แบบเป็นเพลงเนาะ
เฮ้ยกุ้งตัวนี้เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยาเนี่ยมึงได้สามตัวเลยได้อา
ไผ่นี่ของกินโตเดียว
มึงหันนะ
ตาย
หอบก้อนมึงก็กินกุ้ง
เขาบริกินจ้ากินปลาบึ้ง เรียกกูกระสาตัว
แล้วก็หาน้องใส่ นะ เป็นใจนะ มันพวกมันหยาดคอยกินอยู่เว้ย
โอ้ยแซ่บครับพี่น้องกินก่อน
หารสองสี่หก
หานเบิ้งหานเบิ้ง
หารหก
ถือคนอ่ะจักพัน
สองแสนหาสิบ
เป๊ปซี่สองยำทะเลสองตำตีนไก่หนึ่ง
หารหกเท่ากับ คนละสี่สิบเอ็ดพัน
น้ำดื่มจานหนึ่งเป๊ปซี่หนึ่งก้อน
คนละสี่สิบเอ็ด
แปดสี่ยี่สิบสอง
คนอ่ะสี่สิบเอ็ด
เออเดี๋ยวเอาปลาฟุกแล้วหายจากสี่สิบสอง
คนอ่ะสี่สิบเอ็ดเอามา
ตีบใจกูก็ของมึงเลย กูก็ติดกูอ่ะ สองคน แปดสิบสอง
แปดสิบสองพัน
แปดสิบสองทอน
ไอ้ที่สองหักคาหนาวเดี๋ยวพ่อให้อีก
ตอนสิบแปด
เออฮักกัน
บ่พาเอาฮักคานากูสิทอดในมึงเนี่ยมึงจะเอาคาครัวคานามาให้กู
เออ เออทอนให้มันก่อนสิบสิบหก
เออใจเย็นๆ
ได้มึงขาครัวเปลี่ยนกันจ่ายทำกันจ่ายมันคือเก่า
เออ ยังคานา
เอามาที่แบบอันสี่สิบเอ็ด
เออ
มาตูดของจริงจากเห็นยูทูบจากเห็นข้างไก่ไปก็ตูดของจริง
เออ มาถือพงานสิทอดเงินหนึ่งอันเนี่ย ทอดเงินก่อนทอดเงินก่อน
หรือว่าอันนี้สองคนบ่
เออ
โอ้มันน่าโอน
ไอ้โอนเอา
ทอดหมันหกสิบพันเนาะ อืมกินแนวนี้มันจังแซ่บ
ทอนอีตีบสิบหก
นี่สิบสิบหกเนาะ
เออ
เอา
ใส่ข้าวหอยด้วย
แน่
เออตัวนี้ข้าวหนึ่งอ้อยเจ้ากัน
เจ้าคอยย่างติดเจ้าข้าน้ำอ้อยก็ติดอีตีบสี่สิบเอ็ด
ยาติดกู
สิบห้า
สิบห้าพัน จ่ายไหมครับ
ปะ อ่ะถือ
จ่ายเงินปกติมันก็ถือดิ
เออเนาะดื้อ
ถ้าคุณเจอเลยหน้าไปไปเด็ดหน้าโอ้
เออนะ
ว่า
กูบ่าวอยู่ใช้สิมาเบิ่ง หาคือโต๊ะนี่ กูเป็นผู้ว่ากูก็บ่เบิ่งหรอก
สาธุให้มันเจอกับบ่าวไทยมันแม่
กูบ่ไปซะ
พอไทยก็กำลังกอดผู้สาวอยู่อันนั้นอยู่คอก
เออ
กำลังเกี่ยวกับผู้ชายกล้องเหรอ
เออ เออ
เป็นไรแบบนี้ยาม นี่จ้าไปค่ะ
Thank you
เฮงเฮงปังๆนะจ้า
จ้า ปีใหม่พอกัน
ปีใหม่สงกรานต์นี่เปิดอยู่วะนี่
เบิดคือสอบแจ
เปิดขึ้นสอดแจ้งอีก ไป
ไป
มึงจื้ออยู่ว่าไปดินอยู่หันอันนั้นตำส้มมัน
จื้อ
กูแล่อันนี้จะสิตายจะไฟถือเหงา
ข่อยคือกันอยากจะสิตาย
ตอนนั้นแก
จะโดนเนี่ยนะตอนนี้